สวัสดีน้องแม่สมชาย บองประโอนชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะพา ทัวร์กับ น้องนุ่น สาวนุ่น เนี่ยแก้วนุ่น พาทัวร์เนี่ย เดี๋ยวมาดูดิครับ ประมาณ8 โมง 8 โมง 8 โมงกว่า มาฮอดนี่8 โมง
ผมต้องหอดว่า
ครับ
อย่างว่า
เจ้าวุ่นเขาบ่ย่างบ่
บ่ว่าหอดตั้งแต่ยัง
ครับพาทัวร์ไหนปะ น้องนุ่นพาทัวร์เลยครับ พาทัวร์หน่อย พาทัวร์หน่อย ในแซมวิ่งแซมวิ่งอ่ะ
แซมวิ่งไม่รู้อ่ะ
อันนี้เพิ่งมา อันนี้อยู่เมืองสวงเพิ่งมาจากเมืองสวงนะ โอ้ ลั่นหน่อยลั่นหน่อย อันนี้เราก็มาทัวร์กับ สาวนุ่นดั้มซิ่ง น้ำเยอะ
มานานหรือยังคะ
มาได้ เกือบ1 ชั่วโมงแล้วครับ
เกือบ1 ชั่วโมงครับผมครับสวัสดีครับ
เขาเคลื่อนขบวนตอนไหน
ไม่รู้เลยครับสวัสดีครับ
พาทัวร์กับน้องนุ่น มีแต่รถล้อ
โอเล่
โอเล่ แต่ลมซิ่ง น้องนุ่นช่างเอียวยังไม่มาป่ะ
ช่างเอี่ยวไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่ได้ติดต่อใครเลย
เนอะ ติดต่อกับพี่เซตีเนาะ
ใช่ โรบอคอปคันนี้น่าจะเพิ่งออกหรือเปล่าใหม่ๆสวยๆอยู่เลย
โรบอคอปนะ
นะคะ
เดก้า ป้ายทะเบียนสุรินทร์นี่มาจากรัตนะ นี่ทีมงานรัตนะหมดเลย
กี่คันรัตนาเนี่ย
เกือบ10 คัน รัตนะ10 คัน สตี
เขาตัดเหมือนพี่เลยอะ แอนโทนเดียวกันเลย
อันชนสวย
ก็ย่นเอา
ตีเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว 17 นาทีกว่า
<laughs>
ไปไหน บริจาคจะดีเนาะ หัวเหนียว
สายพาทัวร์ ทีมงานรัตนบุรี
รัตนะมาเยอะแน่เลยอ่ะ
แมน 10 กว่าคัน
10 กว่าคันโอ้
ใช่
ไปคันไหนนี่ นี่แต่สติกเกอร์ตี๋เล็กสายมัน แทบทุกคันเลย
ตี๋เล็กใส่มันเยอะเลยมาก <laughs> เจอแต่ตี๋เล็กนะ
โอ้ นี่จะตี๋เล็กสายมันตี๋เล็กสายมัน
โอ้ได้สติ๊กเกอร์ติดแล้วครับเนี่ย รถขนบุญ FC ช่างนะ ปอทวีทรัพย์
จากรัตนะมากี่กิโลคะ
มาจากรัตนะ ชื่อแมวสังลุย
ไม่ไกลนะ30 โล
เลยอีกประมาณ10 กว่านาทีครับ จะเคลื่อนขบวน
ค่ะ มาจากไหนคะ
รัตนาครับ
ออกมากี่โมงคะ
ตั้งแต่เสาร์6 โมงมาแต่6 โมงแต่เดินขบวนมาประมาณ 2 โมง
เขาเคลื่อนตอนไหนไม่รู้ไหม
9:30ครับ มันกลายแล้วตอนนี้มันกลายแล้ว
มันไกลแล้ว
มันไกลแล้วนี่มันนาน
โอ้ทีมงานใส่เสื้อนี้ทำไมมีแต่คนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
หล่อเลยคุณเนาะหล่อเลย <laughs> มีแต่คนหล่อๆเลย
มีแต่คนหล่อๆเลย
ใช่ นี่ ทีเด็ดสวยมาก
รถห้างไหมนี่ รถบริษัท
มาจากไอ เสียอันหรือเปล่า คันนี้ ใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะ
บุญถึงเขาไปทุกงานแล้วนะนี่คันนี้ เห็น
สวยสวยเขาเรียกหน้าอะไรโดมิ
สวยมาก
อะไรโดมินิเตอร์อะไรเนี่ย ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลดนี่สวยเลย
คาร์บอน ใช่ คาร์บอน
บอทวีครับโอ้
รถท่อ
อันนี้น่าจะเป็นโควิดนะคะใส่แมสให้ด้วย น่าจะมาจากรัฐ
ใส่เมียได้ด้วย โควิด ปอทวีทรัพย์ จ่าอาทิตย์ คันนี้รอ สัมภาษณ์หน่อยนู่นสัมภาษณ์หน่อยคันนี้รอมาก สัมภาษณ์หน่อย
ขอสามชา
<laughs> สามชา <laughs> สามชา สิงโตนารายณ์ สามก้อน สามถุง โอ้แปลดังมากเลย
พรเจริญ
พรเจริญเสียเจต
เกียรตินะคะ ไม่พาพี่สาวมาด้วยเหรอไหนรู้สึกว่าจะนั่งอยู่ในรถคันนั้นนะเมื่อกี้นี่
ทีมงานรถด่วนเมืองศิลา นี่ สามช่า ดูท่อใหญ่มาเลยอ่ะ ท่อก๋วยเตี๋ยว เอ้ย แสบหูเลย
แสบแก้วหู
แสบแก้วหูเลย อันนี้เครื่องเท่าไหร่
ไม่ขอสามช่า ขอควันดำได้ไหมอะ
ควันดำ
ไม่ได้
ควันดำไม่ได้ โอ้
สามช่าได้ไหม
สามช่า
แก้วหู
น้องนุ่นขอสามช่า เจ็บแก้วหู โอ้ ตัวเดียวดังดี เดี๋ยว ไปกลับ กลับ เดินทางกลับ ร้อนจัดพี่น้อง ร้อนจัด
อากาศร้อน
ร้อนมากเลยกระเดา ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ